ก่อนชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาเยี่ยมชม วัดหนองเจดีย์นะครับ เป็นการตามรอยครูบาสี่พ่อลูกนะครับ วัดนี้ก็จะเป็นวัดของครูบาพ่อเป็ง
โพธิโกนะครับ
วัดหนองเจดีย์นะครับ ตั้งอยู่ในเขตตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หก สายลำพูนลี้ จากตัวเมืองจังหวัดลำพูน ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และจากที่ว่าการอำเภอป่าซางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรครับ วัดหนองเจดีย์สมัยก่อนนั้นก็เป็นวัดรกร้าง หาใครเข้าไปอยู่ได้ยาก กลัวงู กลัวเสือ กลัวผีไปทุกๆชนิด ที่วัดหนองเจดีย์มีพระเจดีย์ร้างอยู่องค์หนึ่ง พระเจดีย์องค์นี้อยู่ในลักษณะทรุดโทรมหักพัง กองอิฐถูกผู้โลภหวังจะหาทรัพย์สมบัติโบราณ ทำลายขุดจนดูไม่ออกว่าพระเจดีย์นี้มีรูปลักษณ์แบบใดกันแน่ ต่อมาเมื่อพระสุพรหมญาณเถระหรือครูบาพรหมาพรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้าได้ผ่านไปทางเจดีย์ร้างนี้ ก็กำหนดรู้ด้วยวาระจิตว่าใต้ฐานเจดีย์ทิศตะวันออกมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่องค์หนึ่ง ทั้งยังมีพระบรมธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ดังนั้น หลวงปู่จึงได้ให้ญาติโยมวัดผู้อุปถากไปขุดค้นตรงบริเวณดังกล่าว ก็ได้พบกับพระแก้วมรกตองค์หนึ่งงดงามมาก พร้อมกับพระบรมธาตุในพระอบอีกหนึ่งร้อยหนึ่งองค์ครับ หลวงปู่พระสุพรหมญาณเถระได้อัญเชิญมาวางไว้ในที่อันควร จากนั้นได้ทำการสรงน้ำ คือล้างดินทรายออกจากองค์พระแก้วมรกต ก็ปรากฏเป็นแสงสว่างเขียวงามตาไปทั่วบริเวณ ส่วนพระบรมธาตุหนึ่งร้อยหนึ่งองค์นั้น หลวงปู่ได้ทำการอัญเชิญสรงน้ำด้วยเครื่องหอมน้ำอบและแก่นจันทร์ พอตกกลางคืนก็ปรากฏมีแสงสีสว่างจ้าทุกคืน อัญเชิญประดิษฐานไว้สักการะ ครูบาพรหมาท่านเก็บรักษาบูชาของทั้งสองอย่างอยู่ไม่นานนัก เพราะท่านกำหนดรู้ถึงความไม่ปลอดภัยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองอย่างนี้ ดังนั้นท่านครูบาพรหมมาจึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมธาตุทั้งหนึ่งร้อยหนึ่งองค์ ตรงไปยังวัดป่าเหียง เพื่อทำการอัญเชิญบรรจุในพระเจดีย์ พอไปถึงวัดป่าเหียง ท่านครูบาพรหมมาต้องผิดหวัง เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสท่านปฏิเสธที่จะรับของมีค่านี้ไว้ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเหียง ก็ได้แนะนำว่าให้ท่านครูบาพรหมมาอัญเชิญไปบรรจุณวัดหนองเงือกทันที เพราะขณะนั้นวัดหนองเงือกกำลังก่อสร้างพระเจดีย์ครับ เมื่อครูบาพรหมมารีบนำพระแก้วมรกตและพระบรมธาตุไปที่วัดหนองเงือก ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเงือกก็รับเอาไว้ด้วยปิติยินดี และได้ทำการอัญเชิญประดิษฐานลงณพระเจดีย์ดังกล่าว เพื่อเป็นการสักการะของคณะญาติโยมต่อไปครับ สำหรับครูบาพ่อเป็งโพธิโก นามเดิมเป็งพิมสาร ชาวบ้านป่าซางน้อย เกิดเมื่อเดือนห้าเหนือ แรมสามค่ำ วันพฤหัสบดีตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ปีจอ ท่านมีอาชีพทำนาทำสวน ต่อมาเมื่ออายุได้ราวๆ สิบแปด ปี ได้บัญชาเป็นสามเณรที่วัดอินทขิล อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน และเมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้บรรพชาเป็นภิกษุสงฆ์ที่วัดเดิม ท่านบวชเป็นพระภิกษุอยู่สี่พรรษา ก็ได้ลาสิกขาบทออกมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ขณะอายุได้ ยี่สิบห้า ปี จากนั้นได้แต่งงานกับแม่บัวถาชาวบ้านป่าแพ่ง อยู่กินเป็นสามีภรรยามีบุตรธิดารวม สิบสาม คน เมื่อลูกๆเติบโตมีครอบครัวกันหมด ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา หนานเป็งได้เข้าพิธีอุปสมบทครั้งที่สอง เมื่ออายุได้ หกสิบเอ็ด ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่วัดป่าเหียง โดยมีเจ้าอาวาสวัดป่าเหียงคือครูบาขันแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านได้ออกธุดงค์กับครูบาลูกทั้งสามนานหลายปี จนท่านแก่ชรา จึงรับนิมนต์จากครูบาพรหมมา มาจำพรรษาที่วัดป่าหนองเจดีย์ อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน และครูบาพ่อเป็งมรณภาพเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบ ปี พรรษา ยี่สิบแปด ครับ ด้วยความมุ่งมั่นศรัทธา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การเคร่งครัดในหลักพระวินัยจนเกิดบารมีธรรมของครูบาพ่อเป็ง ซึ่งได้เดินทางออกธุดงค์ไปตามชุมชนต่างๆ และพื้นที่ป่าเขาห่างไกล เลยไปจนถึงชายแดนสยามพม่าอาณานิคม รวมเป็นระยะเวลานานกว่าสิบ สิบปี ต่อมาเจ้าหน้าที่ทางการฝ่ายปกครอง และผู้นำทางศาสนาจักร รวมถึงชาวบ้านที่เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ได้อาราธนานิมนต์ครูบาพ่อเป็งให้อยู่จำพรรษา นำชาวบ้านพัฒนาวัดวาอารามต่างๆ ซึ่งปัจจุบันวัดและศาสนสถานเหล่านั้นได้กลายมาเป็นวัดศูนย์กลาง และมีความสำคัญศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านในล้านนา ลุ่มแม่ปิงแถบตอนใต้ของเชียงใหม่และลำพูนครับ ซึ่งวัดหนึ่งนั้นก็คือวัดของครูบาพ่อเป็งโพธิโก คือวัดป่าหนองเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนี่เองครับ และบริเวณด้านหลังวัดนะครับ ก็จะมีหนองน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งหนองน้ำนี้นะครับ ก็ได้เลี้ยงปลาไว้หลายหลายชนิด ซึ่งก็ทำให้เราได้สามารถทำบุญด้วยการให้อาหารปลาได้ด้วยครับ ทางวัดได้จัดเตรียมอาหารปลาไว้นะครับ ก็ถุงละสิบบาทนะครับ ผมก็ ทดลองนะครับ เอาไปให้ปลาสักสองถุงดูแล้วกัน ก็ปรากฏว่ามีปลาค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับ ก็คิดว่าอาหารปลาสองถุงก็คงจะไม่น่าจะพอละครับ ผมก็เลยได้กลับมาที่เดิมนะครับ ก็มาบริจาคซื้ออาหารปลาเพิ่มอีกนะครับ เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนปลาที่มีมากมายนั่นเองครับ ก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่วัดหนองเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนี้กันนะครับ นอกจากจะได้กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กราบสักการะ
ครูบาพ่อเป็ง โพธิโก นะครับ
ก็ยังสามารถที่จะได้ร่วมทำบุญในการให้อาหารน้องปลานะครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งผมจะขอเป็นสะพานบุญนะครับ ก็คือที่วัดนี้มีการบริจาคโลงศพนะครับสำหรับผู้ยากไร้ รายละเอียดต่างๆก็สามารถดูได้จากเนื้อหาที่ผมได้ แนบไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปถัดไป ผมจะได้นำพาทุกท่านไปยังวัดหนองเงือกนะครับ เราก็จะตามไปกราบไหว้สักการะพระแก้วมรกต และพระธาตุหนึ่งร้อยหนึ่งองค์กันนะครับ ท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ